โรงแรมลานดาวเป็นโรงแรมขนาดกลาง ตั้งอยู่ในตัวเมือง ใกล้สถานีขนส่งห้องพักสะอาดเรียบง่ายเหมาะกับทั้งนักท่องเที่ยว และพนักงานบริษัท ที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ความเงียบสงบเป็นจุดขายสำคัญลูกค้าหลายคนที่เคยมาพักต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่านอนหลับสบายเหมือนอยู่บ้าน แต่ในช่วงสองสัปดาห์หลังสุดห้องเดี่ยวหมายเลข สี่ร้อยหก กลับกลายเป็นจุดที่มีปัญหามากที่สุด ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครพูดถึงเป็นพิเศษ เสียงโทรศัพท์จากห้องพักดังขึ้นทุกคืนเวลาประมาณตีหนึ่ง ปลายสายเป็นแขกสาววัยกลางคนเสียงเธอเบาและสั่น ขอโทษนะคะแต่ได้ยินเสียงร้องไห้จากแอร์ค่ะร้องทั้งคืนเลย พลพนักงานเวรกลางคืนก้มมองหน้าจอที่แสดงเบอร์ห้องและถอนหายใจเบา ฮ่าฮ่าขออนุญาตแจ้งว่าห้องคุณลูกค้าอยู่ห้องเดียวบนชั้นนะครับห้องอื่นไม่ได้เปิดใช้งานเลยช่วงนี้ แต่เสียงมันอยู่ในห้องเขาไม่ใช่จากข้างนอกหญิงสาวย้ำ เข้าใจครับเดี๋ยวผมขึ้นไปดูให้นะครับ พลหยิบกุญแจสำรองขึ้นไปที่ชั้นสี่ทางเดินยาวเงียบและเย็นเฉียบ ด้วยแอร์กลางสองข้างเป็นประตูห้องปิดสนิทไฟเพดานสลัวสลัวส่องลอดพรมที่ซีดจากการใช้งาน พอถึงหน้าห้อง สี่ร้อยหก เขาเคาะเบาๆแขกเปิดประตูสีหน้าเธอซีดเผือดแต่ไม่ได้แสดงอาการตกใจ เสียงมันออกมาจากตรงนั้นค่ะเธอชี้ไปที่ช่องลมของเครื่องปรับอากาศติดผนัง พลเดินเข้าไปใกล้สังเกตการทำงานของแอร์เสียงพัดลมปกติไม่มีเสียงหวีดหวิวหรือครวญครางแต่อย่างใดเขานั่งยองๆส่องเข้าไปไม่มีอะไรผิดปกติ ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วนะครับเขาว่าเบา ฮ่าฮ่าหญิงสาวกัดริมฝีปากลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า มันจะดังเฉพาะตอนฉันปิดไฟนอนเขาร้องแบบเหมือนเด็กผู้หญิงสะอื้นมันแผ่วๆแต่ได้ยินตลอดเลย พลเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะให้ช่างขึ้นมาตรวจให้นะครับเบื้องต้นผมไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยจริงๆแขกรับคำเงียบๆเขาจึงกลับลงมาแต่ก่อนจะเดินถึงบันไดเขาหยุด เสียงฝีเท้าหรือเปล่า เหมือนมีเสียงรองเท้าลากเบาๆตามหลังมาเป็นจังหวะ พลหันขวับกลับไปมองปลายทางเดินว่างเปล่าไม่มีใคร เขาขมวดคิ้วมองไปรอบๆก่อนจะรีบเดินกลับลงชั้นล่าง วันรุ่งขึ้นแขกคนนั้นขอเปลี่ยนห้องไปอยู่ชั้น สอง เมื่อแม่บ้านขึ้นมาทำความสะอาดเธอบอกพลว่า บนเตียงยังเรียบร้อยดีไม่เหมือนคนนอนเลยผ้าห่มยังตึงแป๊ก พลพยักหน้ารับเหมือนคิดอะไรบางอย่างแต่ไม่พูด และในคืนต่อมาแขกอีกคนก็เข้าพักห้อง สี่ร้อยหก และเวลาเดิมโทรศัพท์ก็กลับมาดังอีกครั้ง ขอโทษนะคะมีใครอยู่ในแอร์หรือเปล่าเสียงร้องไห้มันยังอยู่ค่ะ พลเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างผิดปกติกับห้อง สี่ร้อยหก อย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนทุกครั้งที่ขึ้นไปตรวจห้องนี้เขาจะเห็นมันเหมือนกันบรรยากาศที่มันเย็นวูบผ่านแม้แอร์จะทำงานปกติทุกอย่างเหมือนเดิมแต่กลับไม่เหมือนเดิม คืนนี้เป็นอีกคืนที่พลต้องขึ้นมาดูห้อง สี่ร้อยหก หลังจากที่แขกใหม่ ร้องเรียนเรื่องเสียงร้องไห้อีกครั้งในครั้งนี้เขาตัดสินใจว่าจะลองฟังด้วยหูของตัวเองว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่า ทางเดินของชั้นสี่ยังคงเงียบสงบมีเพียงเสียงเท้าของพลที่กระทบพื้นพรมเหมือนกับเสียงที่สะท้อนกลับมาในห้องเปล่าเขาหยุดยืน ที่หน้าห้อง สี่ร้อยหก สักครู่ยามค่ำคืนลึกมากขึ้นความเงียบที่คุ้นเคยในโรงแรมเริ่มมีความรู้สึกอึดอัด พลเคาะประตูเบาๆเหมือนเดิม ขอโทษครับห้อง สี่ร้อยหก มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ เสียงของแขกสาวดังขึ้นจากด้านในทันที มาหาได้ไหมคะผมได้ยินมันอีกแล้ว พลไขกุญแจเข้าไปเปิดประตูห้องอย่างระมัดระวังแขกสาวยังคงนั่งอยู่ที่เตียงใบหน้าซีด เหมือนคนที่ไม่ได้หลับมาหลายคืนตากลมโตของเธอดูเหนื่อยและดวงตาเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างแต่กลับไม่พูด เสียงมันยังอยู่ค่ะเสียงของเธอดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันแหบแห้งเหมือนหมดเรี่ยวแรงจะอธิบาย ผมมองที่แอร์อีกครั้งแต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติจึงตัดสินใจเปิดฝาแอร์ดูอย่างที่เคยทำเสียงของการเปิดฝาผนังกระตุกเบาๆเขาใช้ไฟฉายส่องเข้าไปข้างในช่องแอร์ดูเหมือน จะมีอะไรบางอย่างอยู่ลึกเข้าไปในท่ามกลางกรงแอร์ที่สกปรกและเก่า ยังไงครับมีอะไรไหมแขกสาวถามด้วยเสียงสั่นเครือพลรู้สึกเหมือนมีแรงกดทับจากท่าทางที่กดดันอยู่ในห้อง เขามองไปที่ช่องแอร์อีกครั้งและทันใดนั้น พลเห็นเส้นผมยาวๆสีดำขลับติดอยู่ในร่องของช่องแอร์มันไม่เหมือนกับเส้นผมปกติที่พวกเขาพบในห้องพักอื่นๆก่อนหน้านี้เส้นผมเหล่านี้ เหมือนจะพันกันยุ่งเหยิง ทั้งที่แอร์ไม่ได้มีการใช้งานมานานแล้ว พลใช้มือดึงเส้นผมออกอย่างระมัดระวังเขายังรู้สึกถึงความไม่สบายใจที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดขณะที่เขาเอามือไปสัมผัสกับเศษผ้าที่อยู่ในช่องแอร์นั้น ผ้าเหล่านั้นเป็นผ้าขาวที่ดูเก่าและซีดจางทว่าเมื่อพลส่องไฟฉายไปใกล้ๆเขาเห็นคราบสีแดงแห้งๆเกาะอยู่ที่ริมผ้ามันคือเลือดเลือดที่ไม่ได้ดูสดใหม่ แต่เหมือนถูกทิ้งไว้ตั้งแต่เวลานาน พลสะดุ้งถอยหลังปิดฝาแอร์และเดินถอยออกมาพร้อมกับสายตาที่มองไปที่แขกสาวที่นั่งอยู่บนเตียงใบหน้าของเธอยิ่งซีดเซียวจนแทบไม่เห็นสีผิว คุณเห็นอะไรหรือเปล่าพลถามเสียงเบารู้สึกเหมือนในห้องนี้มีบางสิ่งที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ แขกสาวไม่ตอบเธอแค่ก้มหน้าลงมือของเธอสั่นและจับที่หมอนผ้าห่มหลวมๆที่อยู่ข้างตัว ขอโทษครับผมจะจัดการให้เร็วที่สุดพลพูดก่อนจะรีบออกจากห้องโดยไม่หันกลับไปมอง กลับมาที่เคาน์เตอร์เขารู้สึกแปลกๆเหมือนมีบางสิ่งอยู่รอบตัวเขาทั้งที่ห้องนั้นมันก็เป็นแค่ห้องพักธรรมดาแต่ทำไมทุกครั้งที่เข้าไปมันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างคอยตามเขามา ตอนนี้พลมั่นใจแล้วว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้อง สี่ร้อยหก นี้ พลไม่สามารถหยุดคิดถึงห้อง สี่ร้อยหก ได้เลยหลังจากที่เขาค้นพบเส้นผมและเศษผ้าขาวในช่องแอร์เขาเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในตัวเองโดยเฉพาะในยามค่ำคืนที่เขาต้องเดินผ่านชั้นสี่ทางเดินยาวที่เงียบสงัดภาพของห้องนั้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัว เช้าวันถัดมาพลพยายามหลีกเลี่ยงการคิดถึงเรื่องนี้แต่กลับพบว่า เขายังคงต้องเข้าเวรกลางคืนต่อไปและในคืนต่อมาเขาตัดสินใจว่าจะต้องเข้าไปดูห้อง สี่ร้อยหก อีกครั้ง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าเมื่อพลเดินขึ้นบันไดไปถึงชั้นสี่เขาเริ่มรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แปลกไปในอากาศมีความเย็นที่ขับออกมาจากทางเดินเหมือนอากาศที่ไม่ได้ถูกสูบออกจากแอร์ในห้องเขาหยุดยืนอยู่กลางทางเดินหลับตาแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อตรวจสอบกลิ่นในอากาศ ทันใดนั้นเขาก็เริ่มได้กลิ่นกลิ่นเหม็นที่ไม่เคยพบมาก่อน มันเหมือนกับกลิ่นเน่าเปื่อยกลิ่นที่ไม่สามารถอธิบายได้และมันก็รุนแรงขึ้น ตามแต่ละก้าวที่เขาก้าวไปใกล้ห้อง สี่ร้อยหก มากขึ้น กลิ่นนั้นเหมือนจะมาจากตรงจุดนั้นโดยไม่สามารถบอกได้ว่า มันมาจากไหนราวกับมันกำลังแฝงตัวอยู่ในห้องนั้น พลหยุดอยู่ที่หน้าห้อง สี่ร้อยหก อีกครั้งเขาเคาะประตูเบาๆ และได้รับการตอบรับจากแขกสาวที่ดูซีดเซียวเหมือนเดิม เป็นอะไรครับพลถามขณะยิ้มให้เธอแม้ว่าภายในใจของเขาจะเริ่มตึงเครียดขึ้น ผมได้กลิ่นเหม็นครับพลพูดเสียงเบายังคงพยายามไม่ให้เสียงของเขาฟังดูตกใจกลิ่นมันมาจากไหนครับ แขกสาวไม่ตอบเธอแค่ก้มหน้าและบีบมืออย่างเครียดพลเข้าไปในห้องและทันทีที่เปิดประตูเข้ามากลิ่นเหม็นนั้น ก็ทวีความรุนแรงขึ้นอีกเขาหยุดหายใจไว้แล้วรีบมองไปที่แอร์ มันเป็นกลิ่นที่เหมือนเน่าผสมกับกลิ่นของสิ่งที่หายไปจากห้องนั้นราวกับว่ามีบางสิ่ง ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ภายในกำแพงของห้อง พลรีบหันไปถามแขกสาวคุณรู้ไหมว่ามันมาจากไหนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในห้องนี้หรือเปล่า แขกสาวสั่นหัวเบาๆไม่รู้ค่ะมันเริ่มมาหลายคืนแล้วตอนแรกก็คิดว่าเป็นแค่กลิ่น จากแอร์แต่ตอนนี้มันแย่ลงทุกคืนค่ะ พลไม่ตอบเขาเดินไปที่แอร์และเปิดฝาออกอีกครั้งแม้จะไม่อยากเจออะไรแปลกๆในช่องแอร์อีกแต่เขาต้องการหาคำตอบ เมื่อเขาส่องไฟฉายลงไปในช่องแอร์สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาเกือบจะอาเจียน เส้นผมยาวๆปะปนอยู่กับเศษผ้าขาวอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เศษผ้าเท่านั้น เขาพบว่าคราบเลือดที่มีอยู่ก่อนหน้านี้มีมากขึ้น คราบที่แห้งและตกลงเป็นจุดๆในช่องแอร์กลิ่นเหม็นยิ่งทวีความรุนแรง จนทำให้พลรู้สึกปวดหัว และหายใจลำบากเขาพยายามกลั้นหายใจเพื่อไม่ให้ตัวเองตกใจมากเกินไป ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียง เสียงสะอื้นเบาๆจากในช่องแอร์ เสียงนั้นดังขึ้นทีละน้อยเหมือนเสียงของเด็กผู้หญิงที่ร้องไห้เบาๆจากที่ไหนสักแห่ง พลสะดุ้งหันไปมองแขกสาวเธอเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวไม่พูดอะไรเลยแต่การมองเห็นในดวงตาของเธอก็เหมือนจะบอกว่าเธอรู้ดีว่าเสียงนั้นมาจากไหน เสียงสะอื้นดังขึ้นมาอีกครั้งก่อนจะเงียบลงอย่างรวดเร็วพลรู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแผ่กระจายจากช่องแอร์เขารีบปิดฝาแอร์ทันทีและเดินถอยออกมาจากห้อง ผมจะขอให้ช่างขึ้นมาดูระบบแอร์อีกครั้งนะครับพลพูดกับแขกสาว ด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้มันฟังดูเป็นปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อพลออกจากห้องมาเขาหันมามองไปที่บันไดสูงสุด ที่มองเห็นได้จากปลายทางเดินเขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งที่ติดตามเขาอยู่แต่พอหันกลับไปไม่มีใครอยู่เลย พลตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งในใจทุกๆ ครั้งที่เขาหลับตาเขาจะเห็นภาพห้อง สี่ร้อยหก กับสิ่งที่เขาค้นพบ ในช่องแอร์ทุกอย่างดูเหมือนจะคลุมเครือแต่เขารู้ดีว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเสียงร้องไห้ที่แขกสาวได้ยินและสิ่งที่เขาพบในห้องนั้นมันมีความเชื่อมโยงกับอะไร ในตอนเช้าของวันถัดมาพลไปพบกับช่างแอร์คนหนึ่งที่ทำงานในโรงแรมสมชาย ช่างแอร์ผู้มีประสบการณ์มากว่าสิบปีและรู้ทุกซอกทุกมุมของโรงแรมเขาตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมด ให้สมชายฟัง สมชายครับคุณรู้จักห้อง สี่ร้อยหก ไหม พลถามขณะที่เขานั่งลงที่เก้าอี้ในห้องทำงานของช่างแอร์ สมชายหยุดการทำงานของเขาและหันมามองพล ด้วยความสงสัยห้อง สี่ร้อยหก อืมก็รู้จักและมีคนเข้าพักบ่อยแต่ไม่เคยมีอะไรแปลกๆไม่นะครับ พลเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้สมชายฟังรวมถึงการค้นพบเส้นผมและเศษผ้าขาวที่มีเลือดติดอยู่ในช่องแอร์สมชายขมวดคิ้วและนั่งลงข้างพล ผมไม่แน่ใจหรอกนะครับแต่ถ้าเรื่องนี้มันจริง ผมเคยได้ยินเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับห้องนี้ในอดีต สมชายพูดเบา ฮ่าฮ่า พลมองเขาอย่างตั้งใจอะไรครับ สมชายถอนหายใจแล้วเริ่มเล่าต่อไปห้อง สี่ร้อยหก นี่มันไม่ธรรมดาหรอกนะครับบางคนพูดว่าเคยมีคนตายที่นี่เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมาก พลรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะคนตาย ใช่ครับ มันเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนห้องนี้เคยเป็นห้องที่ใช้สำหรับเก็บของเก่า ตอนนั้นมีคนหายตัวไปจากโรงแรมตอนแรกก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในห้องนี้มีร่องรอยที่แปลกมาก เหมือนมีการต่อสู้กันหรืออะไรแบบนั้น ก่อนที่พวกเขาจะพบร่างของชายคนหนึ่งในช่องลมของแอร์สมชายพูดเสียงเบาจ้องมองไปที่พื้นอย่างราวกับไม่อยากพูดถึงมัน พลรู้สึกขนลุกและพยายามรวบรวมสติ แล้วผู้ชายคนนั้นถูกฆาตกรรมหรือ ใช่ครับ และร่างของเขาก็ถูกซ่อนอยู่ในช่องแอร์นี้นั่นแหละ สมชายตอบ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะตอนที่พบศพพวกตำรวจบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติศพของเขามีบาดแผลหลายจุดเหมือนถูกทำร้ายแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนฆ่า พลรู้สึกเหมือนจะสูญเสียการควบคุมของตัวเองเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าห้อง สี่ร้อยหก จะมีประวัติที่น่ากลัวเช่นนี้ แล้วทำไมพวกเขาไม่บอกให้แขกคนอื่นรู้พลถาม สมชายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบพวกเขาก็ไม่ได้บอกใครหรอกครับจนกระทั่งเรื่องมันถูกลืมไปแต่บางคนบอกว่าบางครั้งเสียงร้องร้อยหรือเสียงแปลกๆที่ได้ยินจากห้องนั้นก็เป็นเสียงของผู้ชายคนนั้น พลอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างแต่คำพูดกลับติดอยู่ที่คอเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าเสียงที่แขกได้ยินทุกคืนนั้นจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในห้องนี้ ถ้าอย่างนั้นพลเริ่มพูดเสียงเครียดทำไมพวกเราถึงไม่ได้รับการแจ้งเตือนอะไรจากทางโรงแรม สมชายไม่ตอบเขาแค่ส่ายหัวเบาๆก่อนจะลุกขึ้นไปหยิบเครื่องมือและเครื่องทดสอบแอร์ เรื่องนี้มันยุ่งยากครับพลผมแนะนำว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีกคุณควรบอกให้ทางผู้จัดการรับรู้แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะทำอะไรได้มากนัก สมชายพูดแค่สั้นๆและหันไปจัดการกับงานของเขา พลพยักหน้าอย่างหนักใจเขารู้ว่าคำตอบที่ได้จากสมชายก็ยังไม่เพียงพอ มันทำให้เขายิ่งสงสัยมากขึ้นเกี่ยวกับห้อง สี่ร้อยหก เขารู้ว่า เขาต้องกลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้งแต่คราวนี้เขาจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ก่อนที่เขาจะเดินออกจากห้องของสมชายเขาหยุดมองไปที่เครื่องปรับอากาศในห้อง ถ้าหากว่ามันมีสิ่งแปลกๆซ่อนอยู่จริง ผมจะต้องหาคำตอบให้ได้ พลกลับมาที่ห้อง สี่ร้อยหก อีกครั้งในคืนที่เงียบสงัด เขารู้สึกถึงอากาศเย็นๆที่พัดผ่านทางเดินของโรงแรมขณะที่เขามองไปยังประตูห้อง สี่ร้อยหก มันดูเหมือนจะไม่ต่างจากทุกครั้งที่เขาผ่านมาแต่วันนี้เขาตัดสินใจแน่วแน่ที่จะหาคำตอบให้ได้ แขกสาวที่เข้าพักในห้องนั้นไม่ได้อยู่ในห้องพลรู้ว่าเธอไม่สามารถออกไปจากห้องได้ง่ายๆเพราะกลิ่นเหม็นจากช่องแอร์มันยังคงอยู่ในอากาศเขาจึงค่อยๆย่องไปที่ช่องแอร์อีกครั้งครั้งนี้เขามาพร้อมกับเครื่องมือที่สมชายแนะนำให้เขาใช้ เขาเปิดฝาผนังของแอร์ออกอีกครั้ง และในขณะที่แสงไฟฉายส่องไปในช่องแอร์ความเงียบรอบตัวเขาก็เริ่มสะท้อนเสียงที่ไม่สามารถอธิบายได้เสียงสะอื้นเบาๆนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงนั้นดังขึ้นจากในช่องแอร์มันไม่ได้เป็นเสียงของผู้หญิงแค่คนเดียว แต่เหมือนมีเสียงเด็กน้อยรวมอยู่ด้วย พลขนลุกเกรียวเขาก้มลงไปที่ช่องแอร์และพยายามมองเข้าไปลึกๆในช่องที่มืดมิดเขาเห็นอะไรบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างในมันเป็นเงาดำๆที่ดูเหมือนจะคล้ายกับมือที่ยื่นออกมา ทันใดนั้นเองกลิ่นเหม็นเน่าเปื่อยที่รุนแรงกว่าทุกครั้งก็มาถึงจมูกพลเขากลั้นหายใจ และค่อยๆใช้เครื่องมือที่เขานำมาดึงช่องแอร์ออกเพื่อดูสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน สิ่งที่เขาพบในช่องแอร์ทำให้เขาเกือบจะล้มลงเขาพบกับร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ที่สภาพซากศพนั้นนอไม่สามารถบรรยายได้เขาถูกมัดด้วยเชือกและซุกซ่อนอยู่ในมุมของช่องแอร์แสงไฟจากไฟฉายของพลส่องไปที่ร่างนั้นเผยให้เห็นใบหน้าของผู้ชายที่เคยมีชีวิตมาก่อนแต่ตอนนี้กลายเป็นซากที่เน่าเปื่อยไปแล้ว พลหยุดหายใจไปชั่วขณะเมื่อเขามองไปที่ใบหน้าของผู้ชายคนนี้เขารู้สึกถึงการเชื่อมโยงบางอย่าง เขาคือผู้ชายที่ถูกฆาตกรรมในห้องนี้ใช่ไหมพลพึมกับตัวเอง ในขณะเดียวกันเสียงสะอื้นก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งมันดังขึ้นเรื่อยๆราวกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือ พลรู้ตัวทันทีว่าไม่สามารถอยู่ที่นี่นานเกินไปเขารีบเปิดประตูห้อง สี่ร้อยหก ทิ้งแล้ว วิ่งออกมาจากห้องเพื่อไปหาคนอื่น เขาตัดสินใจว่า เขาจะต้องบอกผู้จัดการโรงแรมและตำรวจให้มาช่วยเขาทันที เขามุ่งหน้าไปยังห้องผู้จัดการแต่เมื่อถึงประตูเขากลับพบว่าไฟในห้องนั้นดับไปหมดพอเขาเคาะประตูเขากลับไม่ได้ยินเสียงตอบรับเขาเคาะหลายครั้งจนรู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่างพลหันกลับไปที่ห้อง สี่ร้อยหก อีกครั้งแต่คราวนี้เขากลับไม่สามารถหันหลังกลับไปได้ ความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งตามมาทำให้พลรู้สึกถึงการเฝ้ามองจากบางที่บางแห่งเขาหันไปมองทั่วโรงแรม และในระยะไกลนั้นเขาพบแสงสลัวๆที่สะท้อนจากหน้าต่างห้อง สี่ร้อยหก พลตัดสินใจเข้าห้องอีกครั้งด้วยความตัดสินใจที่แข็งแกร่ง เขาเปิดประตูออกและเดินไปตรงช่องแอร์อีกครั้งเพื่อมองหาหลักฐานเพิ่มเติมแต่ในขณะนั้นเขาได้ยินเสียงร้องที่ดังก้องไปทั่วโรงแรม ช่วยฉัน ช่วยฉัน พลมองไปที่ร่างของผู้ชายในช่องแอร์แต่ในสายตาของเขาร่างนั้นกลับลุกขึ้นยืนด้วยท่าทาง ที่ไม่มีชีวิตเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยขาเขาขยับไม่ได้เขารู้สึกถึงอาการอ่อนแรงจากการที่เขาถูกกดดันจากบางสิ่ง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ มันไม่ได้จบแค่นี้ไม่สิมันจะไม่จบที่ฉันเสียงของผู้ชายในช่องแอร์กล่าวขึ้นเบาๆพลรู้สึกถึงแรงดึงดูด ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่พยายามจะควบคุมเขา สุดท้ายพลก็หมดสติไป